MTech ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ อยู่กับมุมมองดีๆเกี่ยวกับการตลาดค่ะเบรกที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการตลาดที่คุณทรงพลบอกว่าเป็นองค์รวม คล้ายๆกับ Apple หากเราเอาส่วนประกอบที่มีอยู่ใน Apple แบบตามธรรมชาติเนี่ยมารวมกันมันก็จะไม่ได้ Apple แบบนั้น อยากให้คุณทรงพลอธิบายเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนการตลาดยังไงอะคะ
มันเหมือน การตลาดแบบองค์รวมนะครับตรงที่ว่า มันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
แอปเปิลหนึ่งผลมันเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นมันเกิดขึ้นจากต้นแอปเปิลเนี่ยนะครับดูดซึมพลังงานดูดซึมรากดูดซึมอาหารผ่านรากขึ้นมาเจอแสงแดดสังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงเจริญเติบโตมีพลังข้างในเพียงพอนะมีพลังงานสะสมมีอาหารสะสมเพียงพอเลยออกมาเป็นผลแอปเปิล นะฮะการเป็นผลแอปเปิลออกมาเนี่ยก็แปลว่าเขาพร้อมที่จะสืบพันธุ์ต่อ
อืม ค่ะ
นะฮะผลแอปเปิลตกลงมาก็จะกลายเป็นต้นแอปเปิลต่อไป
ค่ะ
นะฮะผลแอปเปิลผลนี้แหละครับก็เหมือนกับองค์รวมที่เรากำลังจะพูดถึง นะฮะ
คือ มันจะต้องมีที่มาที่ไป
ใช่มันเป็นการสะสมของบางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ อืม
นะฮะเช่นเราบอกว่าเราอยากจะเป็นนักการตลาดที่เก่งเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งในชั่วข้ามคืนนะครับ
ค่ะ
มันจะต้องค่อยๆสะสมเรียนรู้เรื่องนี้เรียนรู้อันนี้เพชรทดลองใช้ทดลองใช้เอาพลาดทดลองใช้เอาโอเคดีนะครับเช่นรับหลักการไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้กับลูกค้าของ
ค่ะ
PSI ไปใช้กับลูกค้าที่ร้านเราได้ผลเอ๊ะทำไมได้ผล
ค่ะ
ไปใช้แล้วไม่ได้ผลเอ๊ะทำไมไม่ได้ผล
อือฮึ
แล้วเวลาไปใช้แล้วไม่ได้ผลเนี่ยนะครับคิดอันแรกก่อนเลยนะอย่าเพิ่งไปโทษใครเราทำถูกเปล่า
คือต้องมองตัวเองก่อนค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกอย่างนี้ครับมันจะเป็นการสะสมสะสมเข้ามาสะสมเข้ามาจนถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันเปล่งปลั่งออกมาเป็นผลแอปเปิล
ค่ะ
หนึ่งผล
อ๋ออ้าวแล้วถ้าอย่างงี้คือคุณเพื่อนช่างอาจจะมองว่าโอ้โฮกว่าจะไปสะสมแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานแน่เลยแอปเปิลกว่าจะมาเป็นลูกแล้วต้องเริ่มตั้งแต่การปลูกใส่น้ำพรวนดินโน่นนี่นั่นนะคะแต่ณตอนนี้เนี่ยธุรกิจมาถึงตรงนี้แล้วคู่แข่งก็เยอะแล้วคุณเพื่อนช่างบอกว่าแล้วจะไปเรียนรู้ยังไงล่ะการตลาดมีทางลัดไหม
ครับ ครับ ครับก็เดินไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตสิครับ
<chuckles> คือง่ายเลย
ครับก็เนี่ยแหละครับแต่ผมถึงบอกว่าพอเวลาไปซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้พื้นฐานเขา
ค่ะ
เราจะไม่รู้แอปเปิลผืนนี้แอปเปิลลูกนี้มันมาจากพื้นดินแบบไหน
อือฮึ
นะฮะมีแร่ธาตุอะไรต้นเป็นยังไงอากาศเป็นยังไงนะครับแต่เราจะได้แอปเปิลมาหนึ่งผล
อืม
ซึ่งเราก็จะกินเข้าไปแล้วเราก็จะจบแค่นั้น
ค่ะ
นะซึ่งไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรในช่วงนี้ก็ทำอย่างนั้นได้นะฮะแต่ในขณะที่ทำเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ มีหนังสือไว้เล่มหนึ่งยังไงถ้าคุณยังคิดว่าคุณจะดำรงซึ่ง การเป็นอาชีพ ผู้ให้บริการความสุขทางดาวเทียมเนี่ย
ค่ะ
นะฮะคุณก็จะต้องจดไปเรื่อยๆนะฮะจดเคสไปเรื่อยๆจดเคสไปเรื่อยๆคุณเห็นตลกไหมครับ
อืม ค่ะ
ตลกทุกคนนะจะมีหนังสมุดเล่มหนึ่ง
เขาจะจดมุก
จดมุก
ค่ะ
คุณคิดว่าตลกขึ้นมาแล้วตลกได้เลยเหรอ
<laughs> ตอนแรกนี่คิดอย่างนั้นค่ะ
ครับ
นี่คิดว่ามันมาจากสัญชาตญาณของเขาความเป็นนัก entertain อยู่ในตัวพอพูดอะไรมาปั๊บเนี่ยคือเขาจะไวแล้วก็สามารถตลกได้เลยจริงๆไม่ใช่
จริงๆก็ใช่ด้วยครับมันจะเป็น inner ของเขาส่วนหนึ่งว่าเขามีลักษณะแบบนั้นเขาแบบเป็นคนเฮฮาเป็นคนที่อะไรอย่างนี้คิดไว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้าเขาคิดไวแล้วไม่มีอะไรให้คิด
อืม
ก็คิดไม่ออกอยู่ดี
คือมันจะต้องมีข้อมูลมาบ้าง
ชับมัน
มีคลังความรู้ในสมอง
ผมไปอัดรายการที่ Workpoint เนี่ยผมเห็นหลายคนหลายท่านเลยครับเช่นพี่ป้ากุ้งเอยอะไรเอยจิปาถาเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีนะต้องมานั่งฝึกมุกนะมาเล่นกันลองดูว่าเป็นยังไงขำไหม
ค่ะ
อ่ะไม่ขำไม่ใช้
อ๋อ
เขาไปลอง10 คนเนี่ยขำสัก2 คนอย่างเงี้ยมุกนี้ใช้ไม่ได้ละ
อืม อ๋อมีการทดสอบ
มี
ค่ะ
คือถ้าท่านพี่ช่างได้เห็น full version ของการถ่ายทำจะรู้ว่ามันตัดออกไปเยอะไอ้มุกแป๊กเนี่ยเขาไม่ออกรายการหรอกครับยกเว้นมันมุกแป๊กแต่ขำคนที่โดนแป๊กนั่นนะอันนี้เขาจะเอาออกมาเราก็จะเห็น
อืม ค่ะ เออๆๆ อ๋อ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับกระบวนการในการทำการตลาดเนี่ยมันไม่ได้จบสิ้นในวันเดียวผมทำมา20
ค่ะ
กว่าปีมันก็ต้องค่อยๆทำขึ้นมาทำขึ้นมาสะสมมา
ค่ะ
นะแต่เราเอมไว้ก่อนได้ว่าเนี่ยเราอยากเป็นอย่างเนี้ยแล้วเราอยากเป็นอย่างเนี้ยแล้วเราใช้อย่างเนี้ยเพราะการตลาดมันดีอย่างหนึ่งคือ อยู่แล้วเนี่ยคุณได้ใช้มันแน่
อือฮึ
เราใช้ทั้งชีวิตด้วย
อืมทุก
มันไม่เหมือนตรีโกณมิตินะครับ
ค่ะ
ไซน์ cos tan คำนวณออกมาแล้วเนี่ยรู้ตรงนั้นสอบได้จบแล้วชาตินี้ฉันจะได้ใช้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ใช่ถูกต้อง <chuckles> แต่คือการตลาดเนี่ยอยู่กับเราได้ในทุกวันทุกอย่างสามารถมองเป็นการตลาดได้และจริงๆแล้วในหน้าจอทีวีที่เราเห็นเนี่ยคือเขาก็ใช้หลักการตลาดในการที่จะมาขายสินค้าให้เราด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าในมุมที่เราจะต้องเป็นผู้ขายเราจะต้องมีความเป็นนักการตลาดอยู่ในตัว
นะฮะ ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วทีเนี้ยค่ะที่บอกว่าการตลาดจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถที่จะมีทางลัดได้ไหมอย่างมีหนังสือมีคลิปหรือว่ามีกูรูทางการตลาดหลายๆท่านเงี้ยค่ะมาบอกมาให้ข้อมูลเราเราสามารถเรียนรู้ได้จากตรงนั้นแล้วสามารถที่จะเป็นนักการตลาดที่เก่งได้เลยไหมคะ
ใช่ครับ เก่งได้เลยไหมอาจจะไม่นะฮะแต่รู้เยอะขึ้นไหมอาจจะรู้เยอะขึ้น
ค่ะ
และก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าคุณไม่ได้เอาไปใช้
ค่ะอืม
มันมีคำอยู่สัก 2-3 คำนะครับ ที่เราอาจจะมาเปรียบเทียบ ในมุมนี้ได้ Data
ค่ะ
นะฮะ Data เคยได้ยินใช่ไหมครับ Data เป็นข้อมูลนะครับ Data แปลว่าข้อมูล
ค่ะ
Information
อืม
Information ก็เป็นข้อมูล
ข้อมูลเหมือนกันค่ะ
นะฮะมันเป็นคำคนละคำกันแต่แปลเหมือนกัน
ค่ะ
อะไรคือความแตกต่างของสองคำนี้ครับ
ความหมายเชิงลึกอะคะ
คือการเรียงกับไม่เรียง ผมได้ Data มา เช่นผมมีลูกค้าบ้านเลขที่นี้นะฮะมีบ้านเลขที่นี้
ค่ะ
มีถนน
ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ มีชื่อเขา สมมุติชื่อคุณตุ๊กนะคุณตุ๊ก
ค่ะ
นะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อันนี้คือ Data ที่ยังไม่จัดเรียง
ค่ะ อือฮึ
พอเราจัดเรียงพอถึงการตลาดที่เราจะต้องใช้ว่าเอ๊ะเราจะไปส่งของให้คุณตุ๊ก Data จะถูกจัดเรียงขึ้นมากลายเป็น Information เป็นข้อมูลพร้อมใช้
ค่ะ
เราก็จะรวมกันแล้วก็อ๋อไปส่งคุณตุ๊กที่บ้านหลังนี้นะ
อืม
ชั้นของข้อมูลเนี่ยมันแตกต่างกัน การตลาดก็เหมือนกันคุณต้องเข้าใจหลักตรงนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
ทีนี้ในการที่จะไปหยิบยืมหนังสือไปอ่าน case study ที่สำเร็จของเขาไปอะไรมาเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับหนึ่ง สถานการณ์มันแตกต่างกัน
อืมหนังสืออาจจะเขียนมาในช่วงหนึ่งแล้ว
ครับบริบทรอบๆเขาสิ่งแวดล้อมเขาณ moment นั้นนะครับหรือจังหวะนั้นเนี่ยมันใช่
ค่ะ ค่ะ อ๋อเรื่องของเขาจังหวะของเขาตรงนั้นเขาตัดสินใจแบบนั้นแต่ถ้าเป็นกรณีของเรามันไม่ได้เหมือนเขานี่
ใช่ ใช่ เราจะไปแบบนั้นไม่ได้แต่เราจะเอาอะไรครับเราจะสกัดเอาแกนของเขามาว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วพอเราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นเนี่ยเราเอามาใส่ของเราปุ๊บเราก็จะถามตัวเองเราก่อนว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้
อืม
นะพอเราต้องทำแบบนี้ปุ๊บเราถึงจะไปลงมือทำพอลงมือทำเสร็จก็จะมีสำเร็จกับไม่สำเร็จ
ค่ะ
เรียนรู้ทั้งคู่นะครับ
ใช่
ไม่สำเร็จทำไมไม่สำเร็จว่าเอ๊ะตรงไหนว่าหาไม่เจอทำไงครับ
อืม ถามผู้รู้
ถาม
ค่ะ
ไม่ต้องผู้รู้หรอกครับถามเพื่อนช่างด้วยกัน
<chuckles> ค่ะ
เอาจริงๆคุณต้องมี network นะครับขนาดผมเป็น
อืม
marketing อย่างนี้เนี่ยผมยังต้องมี network เลย
ค่ะ
ผมมี network ทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศนะ network ในประเทศก็หลายท่านครับหนึ่งในท่านนั้นก็อาจารย์ธัญวัฒน์
ค่ะ อืมกูรูการตลาดค่ะ
เราก็จะคุยกันอยู่เรื่อยๆเราก็จะถกกันอยู่เรื่อยๆ
อือฮึ
เห็นบ้างไม่เห็นบ้างโอเคบ้างไม่โอเคบ้างนะครับก็สุดแท้แต่เพราะสุดท้ายแล้วมันแต่ว่าเราจะสกัดอะไรมา
อืม
ต่างประเทศก็มีหลายกลุ่มครับถ้าเป็นเรื่อง
ค่ะ
direct marketing ก็จะมีแบบอีก 30-40 ประเทศเลยนะครับโยนเข้าไปเป็นอย่างนี้เขาเรียนรู้เป็นอย่างนี้
ค่ะ อือฮึ
ทำไมอาร์เจนตินาเริ่มดีขึ้นเรื่อง direct marketing ทำไมอิตาลีเริ่มแย่ลงนะทำไมสเปนแข็งแรง
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะมันก็จะมีความรู้เข้ามาแล้วเราก็จะควบรวมได้เพราะนั้นอันแรกเลยเวลาซื้ออย่างนี้มาหรือไปเอาเข้ามาเนี่ยต้องเข้าใจบริบทรอบๆด้วยว่าสถานการณ์ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
ข้อที่2ก็คือการตีความไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เขาอยู่ตรงนั้นเวลาเขียนออกมาแล้วมันง่ายไง
อืมแต่พอณสถานการณ์จริงตรงนั้นมันไม่ได้ง่าย
มันไม่มีทางรู้หรอกแล้วทำไมเขาตัดสินใจแบบนั้น
ค่ะ
อย่างตอนปี 40 เนี่ยครับ มีบางคน กู้เงิน
ค่ะ
กับบางคนไม่กู้เงิน
อืม
ทั้งที่มันควรจะกู้เพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยถูกมากดอกเบี้ยต่างประเทศถูกมากดอกเบี้ยไทยแพงมาก
ค่ะ
กู้มาแล้วมาฝากแบงก์ไทยยังได้กำไรเลย
อือฮึ
ทำไมคนหนึ่งกู้อีกคนหนึ่งไม่กู้
ค่ะ
มันเป็นบริบทของวิธีคิดที่เป็นแต่ปัจเจกแล้วครับมันอยู่ที่ปัจเจกแล้ว
อ๋อแต่ละบุคคลค่ะ
แม่เลี้ยงมายังไงพ่อเลี้ยงมายังไงเจออะไรมาแบบไหนมาเพราะนั้นทุกคนจะตีความเรื่องต่างๆเนี่ยจากประสบการณ์กับข้อมูลที่เรามีมา
อืม ค่ะ ค่ะ
มันเลยตีไม่ค่อยจะเหมือนกันไงครับ
อ๋อ ค่ะใช่
ข้อมูลเดียวกันสถานการณ์เดียวกันแบบเดียวกันคนหนึ่งน้ำขึ้นให้รีบตักอีกคนหนึ่งช้าๆได้พร้าเล่มงาม
ค่ะ ค่ะใช่
เพราะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ท่านก็ต้องเอามานั่งคิดเหมือนกัน
อืม
แล้วพอท่านได้หลักการมาแล้วเนี่ย ผมชอบนะมีน้องคนหนึ่งเขาบอกผมพี่ถ้าพี่อยากจะลองลงทุนในหุ้นนะ พี่ไม่ต้องลงเงินเลย
ค่ะ
ทำไงวะไม่ต้องลงเงิน
อืม
แล้วลงทุนได้เหรอได้พี่
ได้ด้วยเหรอค่ะ <chuckles>
ไม่ต้องลงเงินแล้วพี่ได้เงินเปล่า พี่ก็ไม่ได้เงินด้วย
อ้าว
อ้าว แล้วทำทำไมอ่ะอ้าวพี่อยากได้อะไรอ่ะ
<chuckles> เออ
อยากได้ความรู้ก็พี่ได้ความรู้ไง
อืม
โอ้ผมอึ้งไปเลยนะเขาบอกงี้ครับเขาบอกว่าสมมติเราอยากจะซื้อหุ้นอะไรนะเราจดไว้
ค่ะ ค่ะ
หุ้นตัวนี้หุ้นตัวที่1จดไว้
อืม
วันนี้ราคา3บาท แล้วเรากะว่ามันจะขึ้นหรือจะลงสมมติเรากะว่าจะขึ้นที่3.50
ค่ะ
บาทแล้วเราก็จะขาย
เออ
เราเก็บไว้ก่อน นะครับแล้วดูวัน
ค่ะ
ตัวที่2เรากะจะซื้อที่1บาทแล้วกะว่ามันจะขึ้น2บาท5 2บาท25แล้วเราจะขาย
ค่ะ
ตัวที่3เรากะว่าเราซื้อ2บาทเราจะถือไป1ปีแล้วดูว่าเป็นยังไง
ค่ะ อือฮึ
เสร็จแล้วดูว่ามันเกิดขึ้นตามนั้นจริงไหม
เหมือนซื้อขายในจินตนาการแต่ใช้หลักการจริง
ซื้อขายจริงๆในกระดาษเลยแต่ไม่ลงเงิน
เออ
แล้ว10ตัวนี้สมมติถ้าเราทำไป10ตัวนะแล้วเราถูกสักประมาณ7ตัวนะแสดงว่าเราโอเคแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราทำ10ตัวแล้วเราผิด10ตัวอย่าเพิ่งซ่าไปลงทุน
อย่าพึ่ง <chuckles> อย่าพึ่งค่ะ
อย่าเพิ่งซ่าไปลงทุน
ค่ะ
นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราทำ10ตัวฝึกอีก10ตัวแรกเฟลหมดเลย10ตัวที่2ทำใหม่10 ตัวที่3ทำใหม่10ตัวที่4ทำใหม่ทำจนกระทั่งได้ถูกต้อง
ค่ะ อืม อื
70% แล้วไปลงทุนรับรองได้
ม
ไม่มีขาดทุน
ว้าวโอ้โฮแบบนี้ก็ชัดเจนนะคะหรือจะมีอีกแบบหนึ่งที่เขามีโปรแกรมแบบว่าเป็นเงินปลอมให้ทดลองลงทุนดู
ก็ได้
ก็ได้
ก็เหมือนกันหลักการเดียวกันก็คือเป็นการฝึกให้เรามองให้เราวิเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเป็นอย่างนี้ไหมเป็นอย่างนี้ไหมเป็นอย่างนี้ไหมทีนี้คนไทยจะใจร้อน
อืมใช่ค่ะ
นะฮะพี่ๆก็อย่าใจร้อนนะครับคนไทยอย่าใจร้อน
<chuckles> ค่ะ
พอถูก 2-3 ตัวปุ๊บโอ้โหเสียดายจังเลยนี่ฉันลงจริงนะแล้วฉันโตเลยลงจริงก็เจ๊ง
โอ้นี่ฉันมาถูกทางแล้ว <chuckles> ทำไมอะคะทำไมถึงคิดแบบนั้นน่ะคะ
เลย เพราะว่าผมเชื่อว่าในทุกๆอย่างในโลกนี้มัน มีผลกระทบต่อกันและกัน
อือฮึ
โลกทั้งโลกมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดแล้วครับ
ค่ะ
ท่อน้ำมันแตกที่อิรัก เกี่ยวอะไรกับพี่ขับรถ10 ล้อที่เมืองไทย
น้ำมันแพงขึ้น
ครับแล้วคนขับรถตกงานเลยเพราะลดต้นทุน
อืม อืม
เกี่ยวกันไหมครับ
ค่ะ
มันเกี่ยวอะไรวะ กบฏที่อิรักยิงกันท่อแตกไอ้นี่โดนไล่ออก
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
ผลกระทบมันมาเป็นลูกโซ่แบบนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งพอเรามีการสื่อสารที่เร็วมากขึ้นนะฮะที่ใกล้กันมากขึ้น access ได้แบบ volume มากขึ้นก็คืออย่าง
ค่ะ
LINE ก็ดีหรืออย่างไรก็ดีไปทีนึงเป็นร้อยคนเนี่ย
ใช่ค่ะ
Facebook ไปทีนึงเป็นพันเป็นหมื่นคนอย่างเงี้ยกด 300,000 ไลค์อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันหมายความว่าไงฮะมันหมายความว่า ความกว้างของโลกเนี่ย มันแคบลงกระทันหันเลย
อืม
พอมันแคบลงกระทันหันเนี่ยอะไรที่เป็นองค์ประกอบข้างนอกเนี่ยมันจะกลายเป็นองค์ประกอบข้างในตัวเรา
ค่ะนี่คงเห็นเป็นตัวอย่างนะคะที่ชัดเจนค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเรื่องของข้อมูลก็ดีที่ตอนนี้เนี่ยรวดเร็วมากขึ้นแต่พอคุยกันมาทั้งเทปค่ะคุณผู้ชมพอมองออกหรือยังว่านักการตลาดเนี่ยเป็นได้ไม่ยากจริงเหรอคะถามคำถามเดิมเลยค่ะ
ครับ เป็นได้ไม่ยากแต่ต้องฝึก
ค่ะ
เพราะการตลาดไม่ใช่อะไรที่มันเป็นได้ในข้ามคืนนะฮะมันต้องอาศัยประสบการณ์อาศัยความรู้อาศัยสิ่งที่เราต้องทดลองทำ
ค่ะ
นะฮะแล้วผมก็ยังย้ำว่าทั้งเทปเนี่ยครับผมอยากจะสรุป ออกมาให้เห็นภาพว่านักการตลาดเนี่ย เป็นองค์รวมนะครับมันเป็นธรรมชาติยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกครับคุณสังเกตสิ่งรอบๆตัวคุณเนี่ยแล้วคุณก็ค่อยๆดูดซึมมันมาเรื่อยๆดูดซึมมันมาเรื่อยๆนะแล้วคุณก็จะสามารถสร้างโมเดลการตลาดของคุณเองได้การตลาดของทุกคนเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ของเขาเอง
ค่ะ
นะแอปเปิลผลนี้ ในประเทศนี้ก็อร่อยแบบนี้แอปเปิลผลนี้อยู่ในประเทศนี้ก็อร่อยแบบนี้
ใช่
นะฮะเช่นเดียวกันกับการตลาดเนี่ยครับ
ค่ะ
พอคุณสะสมไปทั้งจุดหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเห็นบริบทที่คุณทำก็ดีหรือวิธีคิดของคุณก็ดีหรือตัวอย่างในใจคุณก็ดีมันจะค่อยๆมีมา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ เป็นองค์รวมประมาณนี้ครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะการตลาดอาจจะเริ่มต้นด้วยการสังเกตสงสัยตั้งคำถามนะคะรวมถึงหลายๆเรื่องค่ะจนกลั่นกรองออกมาเป็นการตลาดเฉพาะตัวของแต่ละท่านนั่นเองค่ะวันนี้รายการ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วนะคะจันทร์หน้าค่ะคุณทรงพลยังอยู่กับเราค่ะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเป็นมุมมองการตลาดง่ายๆให้คุณเพื่อนช่างเอาไปปรับใช้ค่ะวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ